สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ พามาดูเคสสาวสวยกันนะคะสวยมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าทั้งรูปทั้งลุคเนี่ยดูเปลี่ยนไปเลยนะคะ
เปลี่ยนไปเลยแล้วก็บินมาไกลมากนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราคนเข้ามาสักครู่นะคะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราโชว์ทรงจมูกสวยๆให้ดูกันก่อนนะคะ เดี๋ยวหมุนนิดนึง โอเค นี่นะคะ อันนี้กี่วันแล้วนะคะ
3 อาทิตย์ค่ะ
3 อาทิตย์นะคะ ทรงสวยมากๆเลยนะคะ
คือน้องสวยแล้วก็หน้าเปลี่ยนมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นแบบสาวเอเชียใส่ฝอ
ใช่ฝ่อเลย
สวยมากนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงกันนิดนึงนะคะ มีติดขัดตรงไหนนะคะ แจ้งแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาคุยกับคุณน้องกันนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาทำอะไรที่ธีรธรคลินิกไปคะ
I came to do open surgery with Dr. Gunn using the bone from the back of my ear.
เล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาจมูกอะไรยังไงบ้าง ทำไมถึงตัดสินใจอยากทำจมูกล่ะคะ
My nose was really wide and short, very short and wide, and I didn't have any nose bridge. It was very flat, so I wanted to get this slope.
สลบนะคะ
ก็คือตั้งใจอยากเปลี่ยนทรงจมูกนั่นเองนะคะ
ใช
เพราะว่าอย่างที่น้องบอกเลยว่าจมูกเก่าเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นหมูนิดนึงเนาะตรงปลายแล้วก็จมูก่ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ
่ ใช
ก็ตอนแรกมาด้วยเทคนิคซิกล็อกเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถามนิดนึงว่าทำไมถึงตัดสินใจเปลี่ยนเป็นโอเพ่นล่ะคะ
After thinking some while, I thought, no, Ziploc is not that much big of a difference. If I want to go get nose surgery with Dr. Gunn, I need to go all out and make it very pretty, just to make it worth it. I came all the way from Norway, and I just rather get it all done at one time.
นี่นะคะ เรียกได้ว่าสวยจบครั้งเดียวนะคะทำแล้วสวยจบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วแบบตอบโจทย์เนาะ
นี่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าการทำโอเพ่นเนี่ยเป็นการปรับถึงโครงสร้างนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอกันก็จะเข้าไปปรับถึงโครงสร้างเนาะ ยืดผนังกั้นแกนกลางนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำให้ปลายจมูกเนี่ยสามารถยืดออกมาได้ยาวกว่าการทำแบบโค้ดปกติเนาะนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการใส่ซิลิโคนเนี่ยคุณหมอกันใส่แค่ปริมาณประมาณ 20-30% เท่านั้นเองนะคะ ส่วนปลายก็จะเป็นการยืดกระดูกอ่อนเนาะ ร่วมกับการใช้วัสดุรองปลายในเคสนี้ก็ใช้เป็นหลังหูนะคะ
ใช่ค่ะ
รู้จักธีรธรคลินิกได้ยังไงคะ
I've heard recommendations from other patients, I've looked online on reviews and I've heard a lot of famous Thai celebrities get their surgery here. So I've just heard a lot of good feedback and information about this clinic and about Dr. Gan. So I really wanted to come here and want the best nose surgery in Thailand.
แล้วตอนนี้ก็ครบ3 เดือนแล้วเนอะน้องชาแนลเนอะเป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ที่ได้นี้
I'm very happy with the result, and I've gotten a lot of compliments from people, and people come up to me, ask me all the time about my nose surgery and where and how much, and I think I'm very satisfied with the result and I'm very happy.
นี่นะคะ สวยขึ้นมั่นใจขึ้นเลยเนอะน้องชาแนลเนอะ
คือหน้าเปลี่ยนเลยนะคะ
นี่สวยมากๆนะคะ ดูรูปหน้าโดยรวมนะคะ ดูพุ่งขึ้นเลย อันนี้น้องชาแนลไม่ได้ทำอะไรเพิ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ทำ
ไม่นะคะ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มแต่รูปหน้าโดยรวมเนี่ย่
ใช
ดูเรียวมากขึ้น เพราะว่าจมูกมีความพุ่งมากขึ้นนะคะ สัดส่วนจมูกมีความยาวมากขึ้นนะคะ อย่างที่ตอนแรกที่น้องบอกว่าจมูกน้องสั้นเนอะตอนแรกนะคะ
ใช่
ตอนนี้ก็คือยาวขึ้นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยปลอดภัยนะคะ
อยู่ได้ยาวเลยนะคะ
อยู่ได้ยาวเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ
สวยหน้าเปลี่ยนจริงๆนะคะ
ก็วันนี้ก็บินมาอัปเดตเนาะก่อนบินกลับนอร์เวย์ใช่ไหมคะ
ใช่ ก่อนบินกลับพรุ่งนี้ค่ะ
นี่นะคะโอ้ยสวยมากๆเลย สวยจริงๆอ่ะ
น่ะเดี๋ยวให้ดูด้านข้างอีกรอบหนึ่งนะคะ
ให้ดูทุกมุมเลยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีด้วยนะคะ เคสนี้เป็นลูกค้าโนบินมาจากนอร์เวย์นะคะ
ค่ะ
มาทำจมูก
ใช่คุณแม่พามาทำเลย
นะคะ คุณแม่หาข้อมูลให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ใช่
นี่ ใครมีปัญหาจมูกคล้ายๆเคสนี้นะคะ สามารถปรึกษาแอดมินได้เลย วิโด่งพุ่งมากอะหน้าเปลี่ยนเลยนะคะ
ใช่หน้าเปลี่ยนสายฝ่อมากปกติตัวเองแต่งหน้าแบบ
นี่
บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยค่ะแต่ว่ายังไงก็ไม่ได้สวยเท่านี้ค่ะ
นี่ นี่
อ๋อ
อุ้ย
คือรอบนี้คือไม่ต้องมานั่งเฉดจมูกแล้วใช่ไหม
ค่ะมันไม่เฉดอะไรเลยค่ะ
คือแบบแป๊บเดียวก็สวยแล้ว
คือ
ใช้ชีวิตง่ายขึ้นไหมคะ
ค่ะ
ไง
แค่รองพื้นแล้วก็ทาบลัชแล้วก็ลิปทินต์พอแล้วค่ะ
อุ้ยเนาะมันดีเนาะ
ติดขนตา
ใช่
ค่ะ
คือแบบ น้องเปลี่ยนแบบทั้งหน้าจริงๆนะคะแค่ทำจมูกอย่างเดียวเนาะ
นี่นะคะ รอติดตาม feedback จากเพื่อนๆที่นอร์เวย์ไม่ไหวแล้วนะคะ ว่าจะกระแสตอบรับจะเป็นยังไงอันนี้มีเพื่อนๆที่นู่นเห็นบ้างหรือยังคะ
ใช่
เห็นแล้วค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้างจากเพื่อนที่นู่น อธิบายเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ เราจะได้ถนัดหน่อย
A lot of my friends ask me, "Oh, where you done your nose surgery?" They would like to come and do the same, and they want the same as me because a lot of my friends also have wide nose and no bridge. So I recommend to them also to come here.
นี่นะคะ ก็เชิญเพื่อนๆเนาะอันนี้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวก่อนจากการให้คุณน้องนะคะ ฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ ที่แก้จมูกที่เสริมจมูกหรืออยากทำจมูกใหม่ครั้งเดียวแล้วจบ ทำไมต้องหมอกันธีระธรคลินิกคะ
You should come here because it's the best.
In my opinion, Theerathon Clinic with Dr. Gunn is #1 place you should come for nose surgery. Get it done once and you don't need to fix anything more. So I recommend everyone to come here if you really want the really pretty slope and the nose bridge you always wanted. Yeah, just come here.
นี่นะคะ อยากมีจมูกสวยๆแบบนี้นะคะ ก็มาหากันได้นะคะ หรือว่า
ใช่ค่ะ
จะมาปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะ ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เนาะนะคะ Line นะคะ TikTok นะคะ
ค่ะ
YouTube เราได้หมดเลยนะคะพี่ป๊อปสวัสดีค่ะ พี่ป๊อปบอกสวยมากสวยมากจริงๆค่ะแม่ป๊อปค่ะนี่ให้ดูเลยนะ ลูกสาวหมอกันอีกคนนึงนะคะ สวยมากๆ วันนี้น้องจะบินพรุ่งนี้เนาะน้องจะบินกลับแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มาแวะเอาความสวยมาให้ดูกันนะคะ
ให้ใช่ คือวันนี้ก็แวะมาให้คุณหมอเช็คจมูกก่อนกลับนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้คุณหมอดูจมูกแล้วเป็นยังไงบ้าง คุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
He said everything's fine. All I need to do is add more medicine on both sides for 2 another weeks and I'll be good to go. So, yes.
นะคะ มีแฟนมี FC เนอะพี่ป๊อปเนอะบอกว่าเคสนี้พี่ตามอยู่ค่ะ สวยเนอะพี่ป๊อปเนอะสวยมากๆเลย ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องชาแนลมากๆนะคะ ที่มาไลฟ์สดกับเราเนาะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ เดี๋ยวจะขอจิกรูปสวยๆจากนอร์เวย์มาอัปเดตให้แฟนๆดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ